สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์นุ๊กปู่ฤาษีตาไฟ จะมาทำนายดวงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ของคนเกิดวันศุกร์เรื่องเงินงานความรักและสิ่งที่ต้องระวัง ก่อนจะรับฟังคำทำนาย กดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นพานครูให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า ฉันโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดังแรงอธิษฐานจิต นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด ตั้งจิตอธิษฐาน พร้อมรับคำทำนาย คนเกิดวันศุกร์คุณเชื่อไหม ว่าการเงินตัวคุณจะเป็นอย่างไรตามที่ไพ่ทำนายดวงหรือไม่ 90 โกหก 113 มีการพลิกผันแตกแยก 123 กัมมะ การตั้งเป้าหมาย เรื่องการเงินระวังสัจจะวาจาการโดนหลอก เอกสารสัญญา มิจฉาชีพ จะโอนอะไรเช็คมองส่องละเอียดถี่ถ้วน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องทรัพย์เรื่องการเงิน ให้ระแวดระวังจากมิตรกลายเป็นศัตรูเพราะไพ่มหาอุดไพ่มหาอุดหมายถึงพลิกผันแตกแยกมีปากเสียงคดีความฟ้องร้องช่วงนี้ต้องระวังนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินไพ่ขึ้นมาเลยว่ากรรมเก่าหมายถึงการกระทำเก่าๆสัญญาบอกกล่าวเอกสารทั้งปวงจะโอนอะไรเช็คมองส่องละเอียดถี่ถ้วนเพราะไพ่โกหกขึ้นมาไพ่มหาอุดขึ้นมาในดวงให้ระแวดระวังการพลิกผันในตำแหน่งเรื่องเงินการแตกแยกการแตกหักการมีปัญหาในเรื่องการตั้งเป้าหมายร่วมกันหรือการจะทำธุรกิจกับหุ้นส่วนคู่ค้าเดือนนี้ไม่สมควรทำระวังสัจจะวาจาเช็คมองส่องละเอียดถี่ถ้วนหน่อยแล้วกันเรื่องเงินอย่าให้คนหยิบยืมนะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแน่นอน ในตำแหน่งเรื่องการงานมาดูกันว่าการงานตัวเราจะเป็นอย่างไร 94 ดาวพระพุธการพูดการเจรจาเอกสารสัญญา 67 รักทรมาน 168 ได้เปรียบผลบุญนำพาสรุปหน้าไพ่ในตำแหน่งเรื่องงานถ้าคิดจะทำเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายสื่อโซเชียลออนไลน์ทำได้แต่ช่วงแรกๆจะมีอุปสรรคมีปัญหาบั่นทอนทุกข์และท้อในใจแต่ตัวเราทำและประสบความสำเร็จถ้าเริ่มต้นทำเดือนนี้มีโอกาสที่ตัวเราจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเรื่องงานเรื่องเอกสารเรื่องสัจจะวาจาเช็คมองส่องละเอียดถี่ถ้วนผลบุญจะนำพาแต่ช่วงนี้มันจะมีปัญหาให้ทุกข์และท้อในใจบั่นทอนจิตใจในตำแหน่งเรื่องงานมีการอึดอัดมีการบั่นทอนทำคุณคนไม่ขึ้นทำดีกับเจ้านายทำดีกับหุ้นส่วนเขาไม่เห็นค่ามีการอึดอัดมีการบั่นทอนเกิดขึ้นก็ต้องระแวดระวังเรื่องนี้ คนโสดในเดือนกุมภาพันธ์จะมีคู่เข้ามาหรือไม่ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ126สบายใจ80หนี้สิน73ผ่าตัดคนโสดนะใครที่คุยเจรจาอยู่มีโอกาสได้ตัดความสัมพันธ์เพราะว่าตัวเราทำแต่งานและหาแต่เงินอยากปลดหนี้ปลดสินไม่ได้โฟกัสในตำแหน่งเรื่องอยากมีคู่อยู่คนเดียวก็สบายใจหรือบางทีก็แอบเหงาหน่อยนะคะแต่ตัวเราก็กลัวเป็นภาระกลัวมีเกี่ยวกับเรื่องการโดนโกงการโดนหลอกเกิดขึ้นมีโอกาสที่คนคุยคนเจรจาจะได้ตัดความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือใครที่ยังไม่มีคนคบไม่มีคนคุยช่วงนี้ตัวเราอาจจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจในการปลดหนี้ปลดสินและการทำงานหาเงินมากกว่าและตัวเราก็ไม่ได้โฟกัสในตำแหน่งเรื่องการหาคู่เท่าที่ควรจริงไม่จริงสำหรับคนเกิดวันพฤหัสกลัวไม่มีเงินมากกว่ากลัวไม่มีคู่อยู่คนเดียวก็สบายอกสบายใจเพราะเวลามีคู่ก็เอาหนี้เอาสินมาให้และต้องยอมมีผัวเหมือนมีลูกอะจริงไม่จริงขอเสียงหน่อยสิมาดูกันว่าคนมีคู่จะเป็นอย่างไรเดือนกุมภาพันธ์นี้86สีบุญวาสนา96ดาวพระศุกร์111แข็งแกร่งสรุปให้เลยนะคนมีคู่ถึกทรหดและอดทนคบกันมายาวนานผ่านสมรสุมผ่านอุปสรรคกันมามีโอกาสได้ไปกู้ธนาคารร่วมกันนะหรือช่วยเหลือกันในตำแหน่งเรื่องการเงินใครที่ทะเลาะเบาะแว้งมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ได้จับเข่าคุยกันใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสให้ทรัพย์ให้เงินช่วยเหลือกันเรื่องเงินเรื่องทรัพย์หรือจะไปกู้อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกันประสบความสำเร็จนะเจริญงอกงามในตำแหน่งเรื่องคนมีคู่ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกและอยากเตือนอะไรในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์62รักใคร่126สหชะญาติพี่น้องเพื่อนฝูง104หยุดไพ่สรุปรวมเลยนะหยุดย้ำคิดย้ำทำมากยิ่งขึ้นเรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัวรักนะแต่อยู่ใกล้กันมากระแวดระวังการ toxic และต้องถอยห่างออกมามีการหยุดสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นบล็อกแบนไม่คุยเหินห่างหรือห่างไกลกันมากยิ่งขึ้นจากคนเคยรักจากคนสนิทชิดเชื้อช่วงนี้ต้องระแวดระวังเรื่องญาติพี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเพื่อนที่ห่างกันหยุดความสัมพันธ์กันไปและคนเกิดวันศุกร์เนี้ยต้องหยุดย้ำคิดย้ำทำมากยิ่งขึ้นช่วงนี้ระแวดระวังรถซ่อมรถเสียด้วยนะเพราะสหชะหมายถึงรถสหชะหมายถึงรถลานะคะช่วงนี้มีการหยุดชะงักย้ำคิดย้ำทำมากยิ่งขึ้นหรือมีการหยุดความสัมพันธ์ในเรื่องครอบครัว พี่น้องหรือเพื่อนฝูงใครที่เกิดวันศุกร์ลองดูซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้างว่าคนเกิดวันศุกร์เนี้ยเป็นแบบที่อาจารย์นุกทำนายดวงไหมว่ามันจะเป็นจริง 100% หรือจะตรงหรือไม่ตรงมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยว่าตรงไม่ตรงอย่างไรอาจารย์นุกรอคำตอบอยู่นะคะขอให้สิ่งอะไรไม่ดีปัดเป่าอุปสรรคให้ปู่ช่วยเหลือหนุนนำดวงชะตาจากร้ายและกลายเป็นดีหนูเจอปู่แล้วหนูจะรวยค่ะสวัสดีค่ะ